ดูพี่น้องถ้าคนหน่อยนอนตาสั่งคือหยังนี่ รับแล้วสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีตอนเที่ยง
สบายดีป่าลุง
โดย
สบายดีป่าลุง
อ่าพากันกินกินข้าวกินมกหน่อไม้
ไม่ไม่เรื่องมัน
ฝีมือแม่น้องมินนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บบ่มินนี่ แซ่บ <laughs> ไอ้มินมากินข้าวอยู่เที่ยงนาหน่อย
จังนั้นหน่อยจังไงอยู่นะ
ฮะ กันกิน
โอ้สามเสี่ยวในกินข้าวเลยบ่
เออเขากินแล้วนะเขากินแล้ว ป้าบักถั่วพี่น้อง
ได้กินยังกินเนาะสามเสี่ยว
มกหน่อไม้ <laughs> ไอ้มกหน่อไม้ อ้าวบ่บักถั่วไปกินกับนี่ไผสิกินอยู่
อืม
บ่มักดอกจักหน่อย ถั่วปีพี่น้องเอ้ย
ใส่ผักกระแยงนำบ่
อืมหอมหอมผักขะแยง
ก็ได้มาถามหาเขาขายงัว
แม่มันนี่เฮ็ดเราแซ่บพี่น้อง
เขาจะขายงัว
แต่จักมกนี่ เรามาให้สามมกบ่ให้มะลังสีเขียว
ปล่อยไว้หรือเปล่าแก็บหูเรื่องเลย
จะแม่ง
มาถามตัวนี้แล้วถามลงไปลงมากันแล้วผมจักแล้ว
แขกคือกันว่าเขามาทางอื่นคือกันว่า ถามหาเรื่องป้ายขายงัวบ่
สองโคมคือสิว่า
อืมนั่นแหละ
เออ จ้าเลย
เออเฮาก็ที่ทั้งเที่ยงมาจ้าบ่ได้เปิด
เก็บใส่กระเก็บไว้ได้ไหมเอ้ย เก็บไว้ได้ไหม
ว่านี่เงินเรานี่
บ่ทราบเลย
เออหนาจะไม่
จ้า น้องนาซ่าก็ได้แพ้มา <laughs> แพ้ไปลูกมึงดู โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เรียกว่ากระจ่องก็อ่านหลุดนั่นเด้ อ่านหลุดแล้วก็มือมาขอของ
พารถถีบหล่น
ของหลุดมันเป็นอะไร ก็
ล่มจักเทื่อพากันล่มจักเทื่อ
สอง
สองเจ็บเข่าแล้วพวกเราเฮาบ่ได้เจ็บเลยแม่น้ำพูนบัดบัดนั่นน่ะผู้ จังเจ็บนะ
เมื่ออื่น
อืมมื้ออื่นบ่ได้เจ็บบ่มื้ออื่นกับมื้อแรงปวดแล้วนี่
เป่าเป่าเป่ามันเย็นเย็นๆ
เดี๋ยวไปกลนขามาใส่นี่ก่อน นั่งคั่วเป็ด
สบายดีเด้อพี่น้องวันนี้กินแตงโมวันนี้
ลงค่ะ
ลืมอันนี้บ่ได้มีหยังดอก ไปมาแล้วลืมบ่มีฮอดแต่ว่ามีแตงโมยังซ้ำเฮาบ่ได้กินแต่หึงเลย
กระชอบชอบกระชอบยังไม่ได้กินครับ กินแต่หมักนิดหน่อยมัน
แดงกินคืนเลยพี่น้องแตงโมก็ได้
มาลงมาค่ะ
ไป
เอาไปลูกก่อน เดี๋ยวหา
โอ๊ตเอามันลางอยู่เนาะ
ลุงบอกว่ากำลังจะเมาน้ำแดงแล้วน้ำแดงหมดไปแล้ว
ไปโน่นะ
ไป
สวัสดีครับ
ลิ้นเอาลิ้นเอาเมาน้ำแดงแล้วมาเลยไม่รู้
น้องไม่กินหรอก
เออมันหวานแล้ว
นี่
มันหวานคือน้ำแดงเลย
บ่หวานเลยลิ้นตัวกินนั่นน้ำแดงเลยสิมากินแตงโมมันก็คนละเรื่องกันหมดแล้ว
จืดเลยนี่
เออจืดเลยแหละ
จืดเลยจืดชืดเลยนี่
มันน้ำแดงน้ำกระ
ครับมันจืดแล้วนี่ เอาน้ำตาลมาโรยสิ <laughs> กับเกลือก็ได้
เอาดิ โอ้ย
น้ำแดงโรยเลยไหม
อืม
อ่ะน้ำแดงโรยเลยค่ะ
กินถาโตโน่กินถา
เจ๊หน่อยเจ๊หน่อยมันผดแล้วเจ๊หน่อย
กินให้อิ่มไม่ต้องกลัว
เอามาเอา
เดี๋ยวบอกว่าอดอีก
ตัวหนึ่งคนมักตึกแฮได้ตัวโน่เนี่ยเนาะ
นั่น เอาตอนเราลุยเลยเนี่ย
ปลาไอ้เข็มลายมาวะ
หลายได้นี่
น่า
ซิว
อืม
โตเลยบอกให้ปลาซิวมา
ให้ไปซิวเลย
บ่ได้ก้อยนะ
อะไรก้อย
เดินมา
แฮตัวดีหวานเรื่องพอดีพอได้กินอยู่ได้นี่
แบกมันเมื่อกี้ทำไมแบก
ไม่นานบาทเดียวยังได้เป็นซิปให้
แบกแหมาด้วยนะ
พอลองเทเดตเมื่อนั้นได้เป็นซิปผู้ได้ฮอดปลายังก่อปลาอันนั้นนะ
ปลา
ปลาเสม็ด
ปลาจระเม็ด
ปลาอย่างละเม็ด
ปลาจระเม็ด
จานเม็ด จานเม็ดกับปลาแรดอร่อยสองอย่าง
โอ้ปลาแรดที่ปลาแรดแห่งหนึ่งแห่งคักเอ้ย
บ่ได้กินจ้าค่ำเมื่อนั้นว่าจะกินค่ะ
แซ่บได้ปลาแรด
เป็นอะไร
ถามว่าจะมาแล้วไม่หนึ่งแซ่บวันนี้
ยัง
จะว่า มันหนึ่งแซ่บมาแล้วมันไม่
อืม
หนึ่งปลาแซ่บ
เขานึ่งมะนาวส่วนมากพวกปลาเหมือนปลาปลากระพงนั่นแหละเนื้อ
จะเพิ่นเฮ็ดได้กินมื้อนั้นน่ะตัวหนึ่งน่ะตัวตัวนั้นน่ะ
ครึ่งหนึ่งบางสีนามาอีกครึ่งหนึ่ง ดีแท็กเอาไป
เออ
ไม่ได้
จะกิน
ไม่ได้ใกล้สักนิดเลย
ไม่ได้กินสักค
อืมเขาย่างเสร็จมันจะเอาไปไหนอีกครึ่งครึ่ง หลังมันนะครึ่งหางอ่ะ
เขานิยมปล่อยกันบ่หรือว่ามันเป็นอะไรปลานี่
ครับ
เขาก็ปล่อยกันในหิน
เออ
ปลาเนี่ยมันมันโตเนื้อมันน้อยแต่มันอร่อยกว่าทุกปลานะ
มันก็ง่ายไว้เลย
ครับยายวัน
มันกินลาย
ตัวมันตัวบางๆเนาะ
ใช่
ตัวบางๆแต่ว่า
ปลาแบนปลาแบนแต่ว่าเนื้อมันน้อยแต่มันอร่อยกว่า
บ่มีก
มันไม่มีก้าง
ก้างกับบ่มีบ่
ไม่มีมีแต่ก้างลำมัน
มีแต่ก้าง
นี่แหละ
มีแต่ก้างใหญ่
ครับมีแต่ก้างใหญ่เหมือนปลานิลน่ะทรงเหมือนปลานิลเลย
เออ
โอ้แต่ว่าเนาะคันว่าหานี่ปลาแรดแซ่บกว่าได้
ครับ มันไม่มีไอ้ก้างมันแซ่บเหมือนพวกปลาพงปลาตะเพียนงี้นะ
ปลาแรดมันเป็นอะไรปลาแรด
โตมันเป๊ะ
กลมๆป้อมๆเหมือนกับปลาจาระเม็ดงั้นแหละ
อืม
ๆมันแปรกว่าลุง
มันกลม
มันยาวคล้ายๆพวกปลาสลิดน่ะนะ
อืม
เออแถวนี้มันมีปลาสิทธาไทยอ่ะเยอะ
คล้ายๆปลาสลิด
อืม
ปลาสลิดเราก็ยังว่าพ่อแม่พ่อพันธุ์เหมือนในเขาเรียกปลาและปลากระเดิดนั่นแหละปลาสลิดแต่มันใหญ่กว่า <laughs> สองเท่าสามเท่านะ
ปลากระดี
เออปลากระเดิดก็ดีนะ ที่ไทยเยอะปลาสลิด
ปลาอั่นปลาหยังก่อนที่มันคล้ายๆปลาปลาเค็งนะทางทางซุยหลายเนาะ
ปะมอบ่
ปลา
ปากกา
ปลากาเนาะ
โอ้ยแซ่บได้ปากกานี่พี่นี่ไข่ลายนะลุงเนาะ
อืมปลากา
ปากกาปลาตีนปลาช่างเหยียบนะ
เออ
ไอ้ป้อมๆเหมือนปลาหมอน่ะ
เออ
ที่ไทยอะเยอะนะ
คล้ายๆปลานิ่นแต่แต่มันปอมันตัวกลมๆนะ
ถ้าไทยเขาเรียกปลามะเขืออะไรครับปลามะเขือ
เออ
ปากกาโอ้แซ่บนะพี่
นั่นน่ะเนื้อมันน้อยแต่อร่อยนะ
แต่ว่าเกล็ดนี่แข็งขนาดไหน
แข็ง
แข็งก็ปลาเค็งอีกเกล็ด
แข็ง
ยอมรับว่าเกล็ดแข็งอะไร
ทรงมันป้อมๆกลมๆนะ
แซ่บ
อันนั้นอร่อยแต่เนื้อน้อยแต่อร่อยนะ
ไข่กับลายปลา
จาระเม็ดทรงแบบนั้นแหละ
อืม
เอาปลาแรดนะทรงแบบนั้นแหละแต่ตัวมันใหญ่เหมือนกับถ้าปลานิลเนี่ย
อืม
หรือใหญ่กว่าอีกพุ่นเลย
ครับ
เขานิยมเขาเลี้ยงโซ่โซลายปลาแรดเนาะ
ครับ
เขาเลี้ยงตามตู้นี่
ใช่
เลี้ยงโซ่
มันมันมีหนวดมีหยังบ่มันเป็นหนวดบ่
เออคือว่ามันมีหนวดออกเนาะลุงเนาะ
มากกว่ามันจะออกมาแค่นิดเดียวสั้นๆมันแค่นั้นแหละเหมือนพวกปลานงปลาในงั้นแหละ
อ๋อ
อืม
กินกินกิน
เนาะ กำลังเห็ดกินอยู่น้องต้มเป็ดอยู่เทิงพุ่นน่ะ ขึ้นมาซะแน่เพื่อสิเฮ็ดเพื่อสิหยัง ทางหมูแดงแต่เก่าหลายๆนะ หาหมูแดงใส่ต้มเป็ดเนาะมันมันบ่สม ที่สมๆเนี่ยจักหน้อยมันจังแซ่บ มันไปตักเจอบ่วงอ้าว
ตักเจอเบืองตกใจเบื่อเลยบ่วงไปใส่หยังเหรอ จะเปื่อยไว้
เปื่อยไว้
เอาแม่ตองมาตองเอาบัดนี้ แม่ตองมาตองเอา
แจ่วมันเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ผู้ใดก่อย
ซีมึงดูว่านี่พอดีไปจากส่งแล้วก็บ่แซ่บเด้อเนาะส่งเกินแล้วก็ได้
แดงพี่น้อง อืมโอเคโอเค
จุดได้ก็แค่ท้อง
แล้ว ต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย
เทิงมาข้ามเทิงอย่างเงี้ย คักแล้วบัดนี้
อำลำเลย
อืมแซ่บรำเลย ห่วย พอไม่นี่คือนั่นมาแต่ท่านชุบบ่จังว่าจะกินบ่ แน่นอนใช่คนเนาะ มาตับมันไว้มาค้ำด้วยตับมัน มันกินอยู่ของเขาหน่อย
พอเราก็หิวข้าวแห้ง จำมันมกหน่อไม้แม่มินนี่
แซ่บเลยไหม
ตามตอนเที่ยง แม่มินว่ะ ถั่ว เดี๋ยวถ้าต้มเป็ดแล้วจังตำ โอ้ยน้อย เจ้าของหน้าหิวข้าว
อืม
ปลาแพน ปลาแพนฝากให้น้องโตโน่
ขึ้นหนึ่งด้วยอ่ะ
บ่ แล้วก็อีกร้อยหนึ่งก็เป็นของป้าเอื้อยหน่อย น้องโตโน่ได้รับข่าวดีจากป้าแพน
นี้บ่ได้ได้น้องลำไยมาเลยนี้บ่ได้ได้
น่านเสร็จนะครับ
เชิญเชิญตโนเชิญ
เออ อันนี้ของโตโน่
เอ้า
ขอบคุณป้าแพนหลายๆเด้อ
ได้เด้อ
ป้าแพนเนาะป้าแพนฝากให้ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพนเด้อ
แม่น ไปหับแล้วเด้อป้าแพน
แล้วอันนี้ของ สาวเอื้อย
ให้ป้าเอื้อยป้าเอื้อย
น่า
ตองหยัง
มีดอกสำลี
มีมีได้ รางวัลให้สาวเอื้อย
ได้แล้วเหรออุ้ยขอบคุณค่ะ
จากป้าแพน
ป้าแพน
ขอบคุณค่ะคุณแม่คนสวยเราจะไป ชุดชุด
ซื้อสุด ค่ะ ขอบคุณป้าแพนหลายๆเด้อ
คุณแม่จะขอให้แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งนะคะอุ้ยได้แล้ว
ค่ะ กับน้องโตโน่ยังพันได้แล้วก็
อ๋อเดี๋ยวถามคนข่าวก่อน
แม่น
ลงไปถ่ายอยู่ลุ่มค่ะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ป้าแหกมาหน่อยนะ
จ้า ห้ามกันเสียงปากสวดๆอยู่แต่ว่าบ่ตื่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นนอนนิ่งอยู่เลย รอบนี้ น้องเนยก็ได้หมู่หลายโหน้องเอ้ย หมู่หลายคนมินนี่แล้วก็ เนี่ยน้องนุชมานำพอ สามสาวนี่นะป้าแบบหัวเรียงหัว
แอบลมเลยทุกคนเอาไปนี่เอาไปอีกเลย
เอาเอาไปไหมน้ำอารมณ์นะพอมินี่
แข็งเพราะว่าเขาจะทุบไปก่อนละลาย
ทุบไว้ ป้าดมือนี่
กินมันจะได้เต็มขนาด มีหมดนะ
มีหมด
มีกินไม่กินมันนี่ทุบไปก่อน
กูมีนี้นี่ปั่นขาวแล้วคนแล้ว ย่อขาวแล้ว
อืมเอา
โตโน่เนี่ยกูไม่มีนะโตโน่นะ
ตัวหนูยังสิอยู่อยู่ว่าซั่น <laughs> ปั่นเขาแล้วก็ยกเขาขึ้นเหล้า ต่อมือแรงเลย นะพี่น้อง รับคักรับแน่เสียงไผปากกับบ่สน
ไปทักมาแต่บ้านอัน สาวคำ
อืม
พาเบาร้อนไป พาสาวคำมานี่
เลย
สวัสดีพี่น้อง
ถ่ายตำบักทั่วพี่น้องเว้ย
ได้
ตำทั่วแล้วก็แม่นกิน
เลขมาจ้า
โอ้คือเลขมาแต่นมมาแง่วผมล่ะ
แมนเป็นมาแต่ไก่เลยว่าซะ
ดังแท้
เอ้ยเยอะไหมฮะดูซะนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย บ่ บ่ตื่นดอกมาหันน่ะ
ตามขา กุ้งหรอก อืมกุ้งงงเกิน ตามที่ตรงก่อน
มาแล้วแม่เด็กๆกินหมักโม่ของเรากิน
กินไหม
กินบ่ แล้วก็กินข้าวอิ่มมาแต่เล็กน้อยก็ได้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงสำนี้เด้อพอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย
น้องเนย ป้าแพนฝากเงินให้
ขอบคุณนะจ๊ะ
หนึ่งร้อยบาท ค่าคนเขาเมื่อวานนี่ป้าแพนว่าแต่ว่าน้องนาชาบ่ได้มาคนบ่เป็นหยังรอบหน้าเด้อน้องนาชาบ่ต้องน้อยใจดอกรอบหน้า ขอบคุณป้าแพนหลายๆป้าแพนฝากเงินให้น้องเนยหนึ่งร้อยบาท ประหยัดเก็บไว้นำแม่น้ำก่อนป้าแพนว่ายามอยากซื้อนั่นซื้อนี่จังมาเอาไปไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนตลาด
มื้อใดเฮาบ่มี เอานำแม่น้ำ ผู้ใหญ่ใจดีว่าจังซั่นพี่น้องก็ว่าตามเพิ่นเนาะ
เออ
แม่แล้วก็มีคนหนึ่งผมกับฝากมาให้หนึ่งร้อยคือกัน
แม่น
ทางฝั่งไทยนั่นแหละ เก็บให้เก็บไว้ให้นางเพราะว่าให้นางหลายนางก็ใส่หลายเพิ่นว่า
แม่น
บ่มีก็จังให้เอาให้เพิ่น
นั่นแหละ
และตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เออไปโรงเรียนนั่นแหละเนาะ
ขอบคุณหลายๆเฮาก็เฮ็ดตามเจ้าของเงินเพิ่นว่าให้เฮ็ดได้เฮาก็โอเคจัดให้ได้
อันนี้
เพราะว่าเฮาก็
สิมาดราม่านำหลังบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเพราะว่าอยู่นำเจ้าของเงินเพิ่นสิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นำเจ้าของเงินเพิ่น
แม่น
เพิ่นอยากให้เฮาเก็บไว้ให้เฮาเก็บไว้ได้อยากให้เอาให้เลยก็ได้ ตามนั้น
จ้าพี่น้องพอกันคลิปหน้าขอบคุณป้าแพนเด้อ
ขอบคุณนะจ๊ะป้าแพ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
น